สวงสวรรค์อันแสนไกลณ ฌาปนสถานวัดดวนใหญ่ในยามนี้ สามัคคีลูกหลานผ่านพระกิ่ง ร่วมบำเพ็ญกุศลต่อขออ้างอิง เพื่อบูชายอดยิ่ง คุณบิดา คุณพ่อบุญมีดวนใหญ่ เกิดเมื่อ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่บ้านดวนใหญ่ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเป็นบุตรชายของคุณพ่อโสม คุณแม่กลม ดวนใหญ่ ในจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดา หก คน ดังนี้ หนึ่ง คุณพ่ออุดมดวนใหญ่ เสียชีวิตแล้ว สอง คุณพ่อโฮมดวนใหญ่ เสียชีวิตแล้ว สาม คุณแม่พลใสกระจ่าง เสียชีวิตแล้ว สี่ คุณพ่อบุญมีดวนใหญ่ผู้วายชน ห้า คุณแม่จอมศรีดวนใหญ่ เสียชีวิตแล้ว และหก คุณพ่อสุตาดวนใหญ่ เสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษา คุณพ่อบุญมีดวนใหญ่ในวัยเด็ก ท่านได้รับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านดวนใหญ่ลีลาศวัฒนา ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเรียนจบภาคบังคับของโรงเรียนบ้านดวนใหญ่ลีลาศวัฒนาในขณะนั้นแล้ว ท่านก็ไม่ได้เรียนต่อ ท่านจึงออกมาช่วยครอบครัวของพ่อของแม่ ในการประกอบอาชีพ โดยยึดอาชีพการทำนาเป็นอาชีพหลัก คุณพ่อบุญมีดวนใหญ่นั้น ท่านช่วยงานครอบครัวด้วยความขยันหมั่นเพียร เมื่อร่วมเข้าวัย ยี่สิบ ปี ท่านก็ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จนลาสิกขา และได้ทำการสมรส ชีวิตสมรส คุณพ่อบุญมีดวนใหญ่ สมรสกับคุณแม่วีระดวนใหญ่ มีบุตรด้วยกันสี่คนดังนี้ หนึ่ง นางวาสนาอีสาน สมรสกับนายสมจิตอีสาน สอง นางสาวชยาวีดวนใหญ่ ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่ประเทศไนจีเรีย ไม่สามารถเดินทางมาร่วมส่งสการคุณพ่อได้ สาม นายวิกิตดวนใหญ่ และสี่ นายคันชิตดวนใหญ่ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ชีวิตครอบครัวของคุณพ่อบุญมีคุณแม่วีระ ท่านทั้งสอง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยการทำนา คุณพ่อบุญมีนั้น ท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีความเอาใจใส่ และสร้างครอบครัวเพื่อให้เป็นฐานะที่อยู่ในสังคมได้ คุณพ่อบุญมีท่านมีความขยันหมั่นเพียรเป็นอย่างมาก ในชีวิตของคุณพ่อบุญมีที่ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าครอบครัวนั้น ท่านสู้งานหนักทุกอย่าง ทำงานทุกอย่างที่เป็นงานสุจริตเพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูลูกๆทั้งสี่ และอยู่ต่อมา คุณแม่วีระดวนใหญ่ผู้เป็นภรรยา ได้จากท่านไป ในขณะนั้น ลูกบางคนของท่านยังไม่เข้าโรงเรียนเลย พ่อบุญมีต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องทำหน้าที่ ทั้งพ่อทั้งแม่ในคราเดียวกัน ท่านต้องทำงานที่ไร่ที่นาโดยพาลูกๆไปทำงานด้วย ในภาพที่เห็นเป็นปกติ จะเห็นลูกๆของคุณพ่อวิ่งเล่นตามทุ่งไร่ทุ่งนาท่านก็ดำนาไถนาไป นั่นคือชีวิตของคุณพ่อเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ และจนลูกๆมีครอบครัว ชีวิตของคุณพ่อบุญมีก็เริ่มสบายขึ้น เนื่องจากลูกๆได้ อุดหนุนและเกื้อกูลคุณพ่อ คุณพ่อบุญมีนั้นถือเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต ตั้งแต่เกิดจนถึงวันสุดท้ายของท่าน ท่านไม่เคยแตะต้องอบายมุขอะไรเลยเช่น สุราการพนัน ท่านยึดมั่นในศีลห้า ท่านเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณ ที่ทุกคน เมื่อมีของเสียหายมีการเจ็บไข้ได้ป่วย จะให้คุณพ่อได้ดูได้ทำนาย ว่ามีอะไรพอที่จะแบ่งเบาให้อาการที่ป่วยหรือของที่หายได้กลับคืนมา ท่านก็ทำหน้าที่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้าน จนทุกคนให้ความเคารพนับถือ ในชีวิตของชายที่อยู่ร่วมสังคม โดยไม่มีภรรยาเคียงข้าง คุณพ่อท่านทำหน้าที่ได้ครบทุกอย่าง เพื่อนบ้านมีงานท่านก็ไปช่วย วัดมีการบริจาคทานท่านก็ร่วมทำบุญ คุณพ่อบุญมีจึงถือได้ว่า เป็นชายที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกทุกคน และเพื่อนบ้านในชุมชน ทุกคนให้ความเคารพนับถือท่าน ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต วาระสุดท้ายของชีวิต โดยปกติแล้ว คุณพ่อบุญมีดวนใหญ่นั้น ท่านเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยมีประวัติการเจ็บป่วยที่รุนแรงเท่าใดนัก เนื่องจากท่านห่างไกลอบายมุขมาตั้งแต่เกิด แต่แล้วเมื่อประมาณ ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านบอกลูกๆของท่านว่า รู้สึกปวดท้อง ทานอาหารไม่ค่อยได้ และมีอาการเป็นไข้ ลูกๆจึงนำท่านไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลวังหิน แพทย์โรงพยาบาลวังหินตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น แนะนำท่านส่งรับการตรวจที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ สิ่งแรก ที่คุณหมอ บอกกับลูกๆทุกคนหลังจากออกจากห้องตรวจ บอกว่า พ่อของพวกเธอ ตาของพวกเธอ ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะ ต้องเฝ้าปรนนิบัติเอาใจใส่ต่อผู้มีพระคุณ ผู้เป็นลูกผู้เป็นหลาน ได้รับทราบข่าวจากคุณหมอผู้ตรวจรักษา ต่างก็พยายามทำใจ และหวังว่า นั่นคงจะเป็นแค่ข่าวลวงที่ทำให้พวกเขาเสียใจเท่านั้น หวังว่า โรคมะเร็งของพ่อ จะเป็นแค่ระยะเริ่มต้น ไม่เหมือนดังที่หมอแจ้ง เมื่อท่านกลับมาพำนักที่บ้าน อาการเจ็บป่วยก็เริ่มทรุดลง ท่านต้องเวียนเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำที่เคยทำและได้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน เมื่อพักฟื้นที่บ้าน สิ่งที่คุณพ่อบอกสอนทุกคนเสมอ ว่า พ่อป่วยแต่กาย ใจของพ่อไม่ได้ป่วยไปเลย พ่ออยากเห็นทุกคน ประพฤติตนเยี่ยงพ่อ ที่สู้ชีวิต เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทุกคน จนทุกคนเติบใหญ่และสร้างครอบครัว และบอกหลานๆซึ่งเป็นลูกของลูกสาวว่า จำเอาไว้ น้าต้องเคารพ ป้าต้องดูแล ทุกคน จงดูแลกัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คนมีก็แบ่งผู้เดือดร้อน คนไม่มีก็เคารพผู้ที่เขาให้ นั่นคือคำสั่งสุดท้าย ที่ท่านได้สั่งลูกสั่งหลานท่านไว้ และเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ที่ สิบห้า บ้านดวนใหญ่ บ้านที่คุณพ่อบุญมี ดวนใหญ่และคุณแม่วีระผู้เป็นภรรยา ได้ปลูกสร้างเพื่อพักอาศัย และให้ลูกๆได้เติบใหญ่ ในวันนั้นเอง ลมหายใจห้วงสุดท้าย ของชายที่มีความรักแก่ลูกหลานทุกคน ได้จากร่างไปด้วยอาการอันสงบ ที่บ้านดวนใหญ่นั่นเอง ทำให้ลูกหลานทุกคน เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เจ็ดสิบแปด ปีเศษที่พ่อบุญมีนั้นฝันฝ่า บากบั่นมามากมายสุดไขขาน ประวัติพ่อกลายเป็นเช่นตำนาน ที่ลูกหลานกล่าวถึงด้วยพึงใจ มาบัดนี้พ่อล่วงลับดับขันแล้ว ไร้วี่แววลูกไม่รู้พ่ออยู่ไหน เห็นเพียงร่าง ที่รอเข้าเมรุเผาไฟ จากนี้ไป คงเหลือไว้เพียงความดี ขอกุศลผลบุญ ที่พ่อสร้าง โปรดนำทางพ่อให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขังวดี อันเป็นที่สุขสันต์ นิรันดร์เทิน ด้วยความเคารพ ด้วยความอาลัย จากลูกหลานทุกคน คุณพ่อบุญมีโดยใหญ่นั้นท่านเสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี สิบเอ็ด เดือนเศษครับ ลูกๆหันหน้าไปทางจิตรกถานะครับ หันหน้าไปทางที่ตั้งศพนะครับหันหน้าไป แล้วพนมมือขึ้นครับ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านกลับ ในวาระสุดท้ายก่อนที่ร่างกายของคุณพ่อบุญมีดวนใหญ่ชายชราผู้มีบุญคุณต่อครอบครัว จะได้ดับสลายกลายเป็นเถ้าธุลีในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ เพื่อเป็นการส่งสการ และรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ปฏิบัติไว้เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ กระผมให้ขออนุญาตนะครับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติ ที่นั่งอยู่ภายในระเบียงศาลาบำเพ็ญกุศลวัดดวนใหญ่ โปรดยืนขึ้นและหันหน้าไปทางจิตรกาธานขออนุญาตเรียนเชิญครับ อกุศลกรรมใด ที่พวกข้าพเจ้า ประกอบไปด้วยลูกหลาน ญาติพี่น้อง ปฏิบัติต่อคุณพ่อบุญมีดวนใหญ่เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอจงเป็นอโหสิกรรมด้วยเถิด ขอบคุณครับเรียนเชิญท่านประธานผู้เกียรตินะครับ ลูกๆถ้าไม่สะดวกก็เชิญที่ด้านในนะครับท่านไปเลยนะครับ
เดียวกับพ่อผม เขาไปถือเขาไปถึงศูนย์ หัวนะครับก็ขาเลย
หลานๆนะครับหยิบถาดเหรียญไปวางทางลงนะครับแล้วก็หยิบยื่นให้ให้ท่านนะครับไม่ต้องหวานนะครับไม่ต้องหวานไม่ต้องโปรยทานหยิบยื่นให้ท่านท่านละหนึ่งเหรียญพร้อมนี่นะครับ กราบนิมนต์ท่านพระครูสิริธรรมานุกิจนำคณะสงฆ์ทุกรูปวางดอกไม้จันทน์นะครับเสร็จจากนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ในการกิตินัทใสกระจ่าง ผู้ในการโรงเรียนท่านใหญ่หินลาดพัฒนานะครับนำท่านผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทน์ท่านผู้ช่วยสุพรรณแสงตะวันนะครับนำดอกไม้จันทน์ยืนสองข้างนะครับ คุณอุบลใสกระจ่างครับ อุบลใสกระจ่างนะครับหยิบพานดอกไม้จันทน์ วางยืนทั้งสองด้านนะครับเพื่อให้ท่านผู้เกียรติได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ ยืนสองด้านนะครับ หลานๆนะครับหลานๆของคุณพ่อบุญมีที่อยู่ด้านหน้าได้มอบของที่ระลึกมอบเหรียญผ่านโปรยทานให้กับท่านที่มาร่วมในการส่งสการ เหรียญโปรยทานนะครับให้ กับท่านผู้มีเกียรตินะครับ คุณสนองหนองศรีนะครับ หัวหน้าพิธีหัวหน้าจิตอาสาครับพิธีกร คุณพ่อสุรินทร์กัญญาผู้พิธีกรนะครับ
น้ำเนี่ยนะ ดีม
พ่อสุรินทร์กัญญาผู้พิธีกร ท่านกำนันวิไลบุญปลูกพบที่นี่ก่อนนะครับ กรรมการวัด ท่านกำนันวิไลครับ เป็นประธานรองประธานอาญาวัชกร ท่านปอประเวศนะครับนำพัดลมด้านหน้าไปด้วยนะครับหนึ่งเครื่องส่วนที่เหลือถวาย วัดดวนใหญ่นะครับขอประเวศพระเจียม เอาพัดลมไปนำเด้อ โอ้บ้านใหญ่หมดสิบห้าพัดลมหนึ่งเครื่องกระติกน้ำสามใบนะครับ ส่วนที่เหลือก็ถวายวัดนะครับ
ครับครับบ่เอาของเจ้าของนะเว้ยติ
ในใหญ่หมู่สิบห้านะครับพัดลมพร้อมกระติกสามใบนะครับพัดลมหนึ่งเครื่องที่เหลือ ก็ถวายวัดดวนใหญ่นะครับ
<laughs>
ในวันที่สิบสองนะครับเวลาประมาณห้าสิบเจ็ดนาฬิกา ต้อนรับท่าน สุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ซองปัจจัยของท่าน พระบริการดอนนะครับอยู่แนบกับซองวัดนิวาส
เออพี่อ้าย
อยู่ปัจจัยของกระดอนอยู่กับซองวัดนิวาส
เอาข้างเอาไว้กับพวกเอาเลยเอาเอาเอาเลยพี่
วัดไอ้น้ำแม่ดังก็แม่ไม่ไอ้ ตรงวัดนิวาส ตรงวัดนิวาสเนี่ยเดี๋ยวเราพระบริการเรา ผมได้ดู ที่เราดูได้ดู อันนี้ก็จะได้ซองวัดนิวาส
น้ำมันหยังน้ำมันหยัง เอาเลยเอาเลย
อ่า เอาไปพูดครับ
เดี๋ยวให้เอาเชือกลาวก็เด้อบ่บ่ไหวให้เอาเชือกลาว จะบอลจะบอลอยู่
ให้ละเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งแน่ เอาล่ะโอ้ยไปเด้อพี่อ้ายเด้อ อันนี้ฝากไว้ให้ลูกให้หลานนี่เด้อนี่เด้อ ซื้อทั้งหมดนี่ล่ะเกี่ยวกับเจ้าทั้งหมดเลยนี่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 เออให้ลูกให้หลานเด้อจะได้ดูแลมัน ใส่ย่านทิพย์ดอกแล้วบ่ได้
เดี๋ยวให้เขาบอก
เออไอ้ได้เด้อนี่นี่สิให้ลูกให้หลานนี่มันยืนตาสลอแสลอยู่นี่